สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Noom Hotty อีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Dragon Mania Legends หรือว่าเกมมังกรน้อยของเรานั่นเองนะครับ โอเค ก็เดี๋ยว EP นี้นะครับ ผมจะมาพาทุกคนนะครับ ไปลงแรงค์ให้ดูนะครับ ผมก็คิดว่าเป็น EP ที่หลายๆคนน่าจะอยากเห็นนะครับ น่าจะอยากดูนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปประกาศศักดานะครับ ให้คนทั้งโลกได้เห็นเนี่ยว่ามังกร3แม่ทัพของหนุ่มของเกาะมังกร Noom Hotty เนี่ยมันโหดขนาดไหนนะครับผม <laughs> โอเค3แม่ทัพของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยน้องโซเดนนะครับผมแล้วก็มีน้องอพอลโลนะครับแล้วก็จะมีท่านศาสตราจารย์นะครับ ตอนนี้เป็น3แม่ทัพหลักที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ คือเกมมังกรตัวนี้การลงแรงเนี่ยเขาจะให้เขาเรียกว่าอะไรให้ข้อได้เปรียบนะครับ ผมให้คนที่ไปท้าสู้เนี่ยได้เปรียบในการได้มีโอกาสในการโจมตีก่อนนะครับ ผมดังนั้นคนที่เราได้เปิดก่อนเนี่ยก็มีเขาเรียกว่า เหมือนสำนวนไทยที่เขาบอกเปิดก่อนได้เปรียบนะครับ ผมเปิดปะล่าเปิดปะล่านะเปิดก่อนได้เปรียบนะครับ ก็คือเกมนี้แหละนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเรียกน้องกันเลยนะครับ ผมไปเรียกท่าน3แม่ทัพของเรานะครับ น้องเขาอยู่นี่นะครับ สวัสดีน้องโซเดน
สวัสดีครับพี่ Noom Hotty
เดี๋ยววันนี้นะพี่จะให้น้อง3ตัวนะครับ ทั้ง3แม่ทัพเลย ไปลุยแรงให้ชาวโลกได้เห็นนะว่ามังกรแห่งเกาะ Noom Hotty เนี่ยมันโหดขนาดไหนนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวให้น้องไปบอก น้องอพอลโลแล้วก็ท่านศาสตราจารย์ด้วยนะว่าให้เตรียมตัวให้พร้อม
ได้เลยครับผม เดี๋ยวผมไปบอกให้นะครับ
<laughs> นี่ผมคุยคนเดียวเหรอครับเนี่ย <laughs> ทำ YouTube จน เอ๋อแล้วครับ ตอนนี้ผมพูดคนเดียวแล้วครับเนี่ย <laughs> โอเค
สวัสดีน้องอพอลโลทำอะไรอยู่ หนูกำลังนั่งเล่นอยู่ค่ะ พี่ Noom Hotty ให้มาบอกว่าวันนี้เราจะไปสู้แรงให้คนทั้งโลกได้รู้ความโหดของพวกเรา ให้น้องเตรียมตัวให้พร้อมนะ โอเคค่ะ สวัสดีครับท่านศาสตราจารย์ทำอะไรอยู่ครับ
โอ้กำลังอ่านหนังสืออยู่เลย ว่ายังไงโซเดน
Noom Hotty ให้มาบอกว่าวันนี้จะให้เราสามแม่ทัพแห่งเกาะ Noom Hotty ไปโชว์พลังให้ชาวโลกได้ดูว่าเราโหดกันขนาดไหน
ได้เลย พร้อมมากเลย <laughs> ก็เดี๋ยวขอฝึกพลังก่อนแล้วกัน ขอฝึกผลก่อนได้ไหม
ได้เลยครับ
ชั่วเพิ่มพลัง โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มพลังนะครับผมเป็นการฝึกฝนนะครับตัวนี้ก็จะสามารถอยู่ได้2ชั่วโมงมันจะเพิ่มพลังให้มังกร เรานะครับ โอเคพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ตอนนี้แรงค์ผมนะครับอยู่อันดับที่45ของโลกนะครับค่อนข้างไกลเลยนะครับคะแนนผมตอนนี้อยู่ที่ 13,839 คะแนนนะครับผมส่วนคะแนนอันดับ1ตอนนี้เขาอยู่ที่ 14,019 คะแนนนะครับก็ยังห่างกัน100กว่าเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสู้กันนะครับตอนนี้แรงค์ปัจจุบันอยู่แรงค์ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมอันดับ1ก็ยังอยู่แรงค์ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปสู้กันเลยนะครับ คู่ต่อสู้ผมก็จะพยายามเลือกเป็น ตัวที่ทีมที่มีถ้วยทองเยอะๆนะครับเพื่อผมจะได้อันดับขึ้นไปอยู่ในแรงค์สูงๆนะครับ โอเคนะครับผู้ต่อสู้เราก็คือ Lady and Gentlemen นะครับทีมแรกที่เราจะได้เจอก็คือ ผู้ต่อสู้ผู้ท้าชิงคือ Noom Hotty นะครับมังกรจากเกาะ Noom Hotty ส่วนมังกรที่เป็นผู้รับท้าชิง ได้แก่คุณเซอร์เพนโต XX นะครับมังกรของเขาตัวแรกเขาก็ได้แก่มังกรฟอรัสเก้นะครับแล้วก็เป็นมังกรระดับ โบราณนะครับเลเวล120 11 ดาว แล้วก็จะมีมังกร กลมนะครับใช่ไหมมังกรนะมังกรนะครับผม แล้วก็จะมีมังกร น้องลุสล่านะครับผมเลเวล116นะครับคิดว่าน่าจะสู้ได้สบายนะครับเดี๋ยวตัวแรกก็จะให้เป็นท่านศาสตราจารย์นะครับผมเป็นตัวเปิดก่อนนะครับแล้วก็จะตามด้วย น้องโซเดนนะครับแล้วก็ปิดฉากด้วยน้องอพอลโลนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ แมตช์ที่1เริ่มได้นะครับผมเป็นมังกร ฝั่งคู่ท้าชิงนะครับเป็นน้องโซเดนนะครับไม่ใช่ ตัวแรกได้แก่ท่านศาสตราจารย์ Professor โซเดนอพอลโล แผนคู่ผู้ที่รับท้าชิงได้แก่ ฟอลอสกี้ มังกร ลุสลา โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเริ่มเลยนะครับก่อนอื่นผมก็จะโจมตีด้วย ถ้าโจมตีว่างเปล่านะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้เราดูดเลือดคืนมาได้นะครับ โจมตีเอื้อนะครับหายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะตามด้วยน้องโซเดนนะครับพลังโจมตีก็ต้องใช้เป็นพลังธาตุโบราณนะครับ ดูดพลังมานะครับ ตัวนี้เพิ่มพลังดีกว่านะครับ เพิ่มพลังภูมิปัญญาศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวมาดูพลังหลังจากเพิ่มแล้ว426 ล้านล้านนะครับ ส่วนพลังโจมตีของ solden ปิดฉาก2,817 ล้านล้านนะครับ เย้ชนะแล้ว1ตานะครับ ชนะแบบสบายๆนะครับ แล้วก็ได้ของรางวัลนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วง ได้ เครื่องประดับมนตราคูณ2นะครับ คู่ต่อสู้คู่ที่2นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น คุณโนบิตะ KN นะครับ ตัวนี้ก็ได้ถ้าชนะได้แต้มถ้วยทอง14เลยนะครับ คนอื่นได้แค่3กับ5นะครับ ก็จะเลือกลุยเลย ผมจะไม่สนนะครับว่าตาสัญลักษณ์จะเป็นอะไรเลเวลจะเป็นเท่าไหร่นะครับ โอ้โห เขาเลเวล120 12 ดาวหมดเลยนะครับผม คู่ต่อสู้ที่2เริ่มได้นะครับ ผู้ท้าชิงนะครับไม่ใช่ ผู้รับท้าชิงตัวแรกได้แก่ นาจา มังกรนาจา แล้วก็ โอย่าโอ้โหตัวนี้เป็นตัวที่ผมอยากได้เหมือนกันนะ มีทั้งธาตุโบราณ แล้วก็มีทั้งธาตุศักดิ์สิทธิ์ด้วยธาตุไฟด้วยนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวที่3โครโนสสุดยอดโอ้โห ชิดเคโคโนสมีด้วยเหรอครับตัวนี้ผมเพิ่งเห็น อยากได้ <laughs> โอ้โคตรเท่ เท่มาก เราจะมาสู้กันนะครับ โจมตีด้วยท่านศาสตราจารย์นี่ครับ557 ล้านล้านนะครับ เปิดก่อนได้เปรียบอย่างที่เราบอก อ๋อนี้เราโอย่าเนี่ย มีตาสัญลักษณ์เป็นบ้าบิ่นนะครับ พลังโจมตีเขาเนี่ย500 ล้านเลยนะครับ มีโอกาสที่เราโดนทีเดียวเราจะน็อกได้นะครับ ดังนั้นเราต้องเพิ่มพลังป้องกันก่อน เชื่อ โอ้โห เห็นไหมครับ ขนาดเพิ่มพลังป้องกันโดนไป500ท่านศาสตราจารย์หายแล้ว เราจะคิดถึงนายท่านศาสตราจารย์ เดี๋ยวขอเพิ่มพลังอีก เพิ่มเป็นเพิ่มเลือดก่อน จะได้ไม่น็อกทีเดียวนะครับ โอ้เขาใช้พลังศักดิ์สิทธิ์เพิ่มเลือดตัวเองนะครับ ตอนนี้เลือดเขาเป็น 1,000 ล้านล้านเลย แต่ว่าเรามี อย่าลืมสิครับว่าเรามี เดี๋ยวขอเก็บตัวนี้กันแล้วกัน โจมตีธาตุโบราณนะครับ 763 ล้านล้านนะครับ แล้วก็ เอาตัวนี้ไปแล้วกัน ธาตุพิษ ติดพิษไปซะ โอ้เกือบตาย โคตรโหด <laughs> พลังโจมตีเขาเยอะมาก เกือบตายเลย เกือบน้องอพอลโลผมน็อกไปแล้ว นี่นะครับ ผมชนะแบบ ยังเหลือมังกร2ตัว คู่ที่3นะครับ จะเจอกับคุณ NHSV นะครับ NHS5 นะครับ เลเวลเขาก็ไม่ได้โหดมากเท่าไหร่ครับ มี122 ตัว 12 ดาวเลยนะครับ อีกตัวสุดท้ายเป็นเลเวลแค่ 100 นะครับ เขาน่าจะยังปั้นไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย น่าจะชนะแบบสบายๆ ตัวนี้ วิธีการเลือกนะครับ ผมก็จะต้องแบบ นี่ผมจะต้องเก็บตัวที่มันโจมตีแรงๆไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่เก็บตัว จะต้องฆ่าตัวที่มันโจมตีแรงๆไปก่อนนะครับ มังกรเขาก็ประกอบด้วยฤดูใบไม้ร่วงนะครับ <laughs> ชื่อน่ารักมาก มังกรทอเทพทอนะ เป็นมังกรระดับศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มี มังกรระดับ4เองนะครับ ตัวนี้อีกาทองคำนะครับ เดี๋ยวเราขอกำจัดน้องฤดูใบไม้ร่วงก่อน โจมตี perfect ธาตุว่างเปล่าโจมตีไปนะ แล้วก็ตามด้วย โซเดนโจมตี อุ้ยหลบได้นะครับ เพิ่มพลังป้องกันเลย เพิ่มเลือด ภูมิปัญญาศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวท่านศาสตราจารย์โจมตี นี่ครับ เขามีเกิดใหม่ เกิดใหม่แล้วก็ไม่กลัว โจมตี พลังโบราณ ต่อไปขอปิดด้วยเอฟเฟกต์ พลังโจมตีของศักดิ์สิทธิ์ ตูมนะครับ ทีเดียว เรียบร้อยชนะแบบใสๆนะครับ ยังไม่โหดมาก ตอนนี้อยากสุ่มเจอ ID อันดับ1ของโลกอะครับ ได้ไหมครับ โอ้โห ถ้วยน้อยมากนะครับ ขอ refresh หน่อยแล้วกัน เสีย10เพชร เอ้า เผื่อจะได้ถ้วยแรงๆ โอเค โอ้โห สุดยอด อันดับไหนเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อน อันดับ2ของโลกนะครับผม เจออันดับ2ของโลกคุณ นามซีนะครับ นาม SE เนี่ย ผมคิดว่าเท่าที่รู้สืบๆมาเนี่ย น่าจะเป็นคนเวียดนามนะครับ เหมือนจะเห็นเจอในกลุ่มอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็อันดับขึ้นมาอันดับ 20 แล้วนะครับ อันดับที่ 20 แล้ว มา อันดับ2ก็สู้
Come on.
อันดับ 2ของโลกเหรอ ลุย มังกรอย่างเขาโห โคตรเท่ แบบ 3 ตัวเท่มาก ตัวใหญ่ด้วยครับ เท่มาก ตัวแรกได้แก่โอย่านะครับ เป็นตัวที่ผมอยากได้มาก โอย่า ตัวที่2 โคเทส ตัวที่3 อะไรอะ บาฮาจี ครับโอ้ สุดยอดมีแต่ตัวสวยๆสมกับเป็นแรง number 2ของโลกตอนนี้นะครับ มาโอย่าเหรอเดี๋ยวเจอท่านศาสตราจารย์บัฟพลังบ้าบิ่นกับบริสุทธิ์มา ตอนนี้ท่านศาสตราจารย์ผมถือว่าเสียเปรียบนะครับเพราะว่ามีดาวอยู่แค่8ดวงนะครับส่วนเขามี12ดวงหมดเลยนะครับ เราต้องปิดก่อนนะครับปิดฉากเขา โจมตีธาตุว่างเปล่านี่ครับโอย่าเหรอหายไปเลย ขอเป็นอันนี้แล้วกันโจมตีโบราณชั่ว โอ้โหท่านศาสตราจารย์ขนาดเขาไม่ได้บัฟพลังโจมตีนะครับยังโดนไปครึ่งหลอด เพิ่มพลัง ภูมิปัญญาศักดิ์สิทธิ์ ท่านศาสตราจารย์เหลือเลือดแค่ เท่าหอยมดน้อยมากตีเขาไม่เข้าแน่ๆเลย นี่ครับดูดเลือดขึ้นมาได้นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอโจมตี เอาไปลดพลังโจมตีซะหายครับ 2,817 ล้านล้าน โคตรเยอะ แล้วก็ปิดฉากด้วยพลังโจมตีโอ้ธาตุไฟเหรอธาตุไฟก่อนแล้วกัน ธาตุไฟชั่ว โอ้ท่านศาสตราจารย์ลาโลกไปคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อยนะ ก็โจมตีพลังโบราณ นี่ครับคะแนนขึ้นมานะครับ โห ชนะครับได้คะแนนเยอะเพราะว่าเจออันดับ2ของโลกเลยครับ มา ลุยต่อนะครับ วันนี้แองเจล่าซีน่าจะเป็นฝรั่งนะครับ เจอกับแองเจล่าซี มังกรเขาก็ได้แก่ตัวแรกเทพลาครับแล้วก็มีมังกรนาจาเป็นมังกรระดับศักดิ์สิทธิ์หมดเลย แล้วก็มีโมลิมนะครับเป็นมังกรอีเวนต์ประจำสัปอีเวนต์โบราณตอนนี้ที่กำลังมีให้แลกนะครับโมลิม โอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลย ตัวนี้ก็ขอเก็บเทพลาก่อนแล้วกันนะครับ ปิ้วหายไปซะ ตามด้วยพลังโบราณอุ้ยตีไม่เข้านะครับติดตาสัญลักษณ์หลบหลีก เพิ่มพลังก่อนเพิ่มเลือดภูมิปัญญาศักดิ์สิทธิ์ โอ้ติดไฟอีก นี่โอ้เขาหลบได้ครับใช้ภูมิใช้พลังนี้โหดมาก ดูซิว่า หลบได้แล้วจะยังไง หลบได้ไหมหลบไม่ได้รอบนี้โดนเต็มๆครับ 2,800 ล้านล้าน มา ปิดฉากด้วยธาตุพืช ชนะแล้วครับใสๆเลย กี่ตาละ เหลือพลังงานอันสุดท้ายนะครับ โอ้โหทำไมแต้มมันให้น้อยจัง มาลุยกันเลย ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 12 แล้วนะครับ จาก 45 ของผมคะแนนอยู่ที่ 13,910 นะครับเดี๋ยวพลังงานสุดท้ายที่ผมจะสู้ให้ดูนะครับ ก็ ขอ refresh อีกสักรอบได้ไหมเผื่อโชคดี อึ๊บ ได้ขึ้นมาเป็น 15 นะครับ โอเค เดี๋ยวขอเลือกคุณ MDMR แล้วกันนะครับ โอ้แต่ ตาสัญลักษณ์เขาน่ากลัวอยู่นะครับ เป็นตาสัญลักษณ์เอฟเฟกต์ด้านลบนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็มีบ้าบิ่นด้วยนะครับ ดังนั้นผมจะต้องเก็บก่อนนะครับ ผมขอเก็บตัวนี้แล้วกันนะครับ ดีไหมอ่ะ หนักใจเลย ขอเก็บตัวนี้แล้วกัน ตายไปซะ ยาอุ้ย อุ้ย มีโอกาสหลับ พลังโบราณโจมตี น้องอพอลโลหลับไหมนั่นไงผมว่าแล้วติดพิษเขานะครับ หลับเลย ไม่ อุ้ยเกือบตาย เกือบแพ้ <laughs> ถ้าแพ้คือแต้มติดลบนะครับ มาดูกัน ขอปิดฉากด้วยพลังธาตุแสงแล้วกัน เดี๋ยวผมขอปิดคลิปด้วยการบอกความลับนิดนึงนะครับสมมุติว่าผมเลือกธาตุแสงโจมตีมันจะโจมตีเป็น skill หมู่นะครับ ก็ถ้าผมเลือกตัวนี้ ยังไง ตัวนี้ก็คือจะโดน 100% แน่นอนพลังโจมตีผมส่วนตัวนี้นะครับมันจะมีโอกาส หลบได้ถ้าผมมาเลือกตัวนี้คือจะมีโอกาสหลบได้แต่ถ้าผมเลือกโจมตีตัวนี้อีกตัวหนึ่งจะโดนพลังเต็มๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่พลังแสงแดดนะครับหายไปเลยนะครับชนะครับ ได้แต้มเพิ่มมา15นะครับ โอเค ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับที่ เท่าไหร่อ่ะ อันดับที่8นะครับผมทุกคนเห็นชื่อผมไหมครับเข้ามาดูได้นะครับผมตอนนี้ผมอยู่อันดับที่8ของโลกแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมมาลองสู้ลงแรงโบราณไม่ใช่มาลงแรงให้ดูนะว่าแรงสูงๆเขามังกรเจอมังกรระดับไหนกันนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ